ห้าสี่สามสองหมดคันเร่งครับพี่ดุ๊ก โอเคยกครับ <laughs> ได้ไหมครับพี่
โอเคเลยฮะเป็นไงฮะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าเลี้ยวขวาเข้าไป
ต้องถามผู้โดยสารฮะว่าเป็นไงฮะ ชอบไหม
รู้สึกถึงแรง G ที่ เอ่อหน้าลอยเลยครับพี่ดุ๊ก
ใช่
นะครับ หน้ายกเลย
โอ้โห
ครับนี่คือ เอ่อเรียกว่าคล้ายๆกึ่งกึ่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ แต่จริงๆอาจจะประมาณ แปดสิบ นะครับเพราะว่าด้วยระยะทาง
เมื่อกี้
นะครับ ก็ถือว่า
เมื่อกี้ผมดูจากความเร็วผม
ได้ไหมครับความจริง
ได้ครับ
ผมผมกะ
แต่เมื่อกี้มัน มันพุ่งจริงนะฮะ
พุ่งพุ่งมากครับพี่ดุ๊กถือว่า
โอ้ ตัว flagship
เอาครับเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมสังเกตว่าพี่ดุ๊กตั้งลำรถไม่ตรงด้วย เรามีแตะแล้วเรามีหักซ้ายมานิดนึง ซึ่งผมผมมองว่าถ้า รถมันตรงเนี่ยผมว่ามัน มันเชิดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราอาจจะอีกทีหนึ่งก็ได้ไปครับ
อ่า
Lane change ครับ ถนนเปียกครับพี่ดุ๊กเชิญครับ ไป โค้งหักศอกนะครับลึก โอเค ตามเรื่อง lane change ตามอันนี้เป็น เรียกว่า slalom นะครับ handling ครับ โค้งซ้ายนะครับ ต่อด้วยโค้งขวา U-turn นะครับ เพื่อเข้าทางตรงนะครับ
โอ้ handling สุดยอดฮะ
ช่วงล่างเป็นไงครับพี่ดุ๊ก
เยี่ยมครับ
เยี่ยมนะครับ ต่อเนื่องครับ โค้งไปเลยครับ โค้งขวาต่อเนื่องครับไปครับ อันนี้เรียกได้ว่าถ้าไม่มี traction หรือว่าระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่
ครับ
มีโอกาสหลุดสูงนะครับเมื่อกี้นะครับ
อืมใช่
เพราะบวกลื่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทางโค้งด้วยนะครับ ครับต่อด้วย slalom ครับ ดูการโยนตัวของช่วงล่างนะครับ การบังคับพวงมาลัยนะครับ
โอ้โห เยี่ยมจริงครับ อันนี้เหนือความคาดหมายนะ
ตอบสนอง
บอกให้ว่าตอนแรก ก็
เป็นไงครับพี่โด
ไม่ได้คาดไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้
ครับ
นะครับ ทั้งช่วงล่างทั้ง เรียกว่าอัตราเร่ง
ครับ
นะครับ ระบบ Assist ที่จะช่วย
ครับ
ที่จะช่วยคนขับนะครับ
ครับ
แล้วก็กับคอร์สที่เรามาขับกันเนี่ย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น lane change แบบ slalom นะครับ
ถนน ถนนลื่นนะครับ
แล้วก็โค้งที่แตกต่างจะเป็นเนี่ยอย่าง
handling นะครับ
นะ handling ซ้ายยาวๆ อย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นขวา sharp turn อย่างเงี้ย
ครับ ซึ่ง
คือ
ครับ
รถมันรองรับได้หมดเลย
ใช่ครับ ซึ่งในชีวิตจริงเราไม่ได้ขับอย่างนี้แน่นอน
แน่นอนนะ
แต่ในวันนี้เนี่ยเราเราขับได้ขนาดนี้เนี่ยชีวิตจริงคิดว่าน่าจะ safe
ครับ
ปลอดภัย
อืม
นะครับ ตอบสนองมาก ๆ ในในในการใช้งานธรรมดานะครับใช่
ครับ
ยังมีอีกระบบหนึ่งครับพี่ดุ๊กก็คือระบบช่วยจอด
โอ้ อืม
อัตโนมัตินะครับพี่ดุ๊กปล่อยเลยครับ
ครับ
ปล่อยทุกอย่างเลยครับ อันนี้คือกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ
ครับ
แต่พี่ดุ๊กไม่ได้เหยียบเบรก ไม่ได้ control เบรก ไม่ได้ control คันเร่ง อันนี้ไฟเลี้ยวก็ติดเองนะครับ กล้องอาจจะเห็นแค่พวงมาลัย
อืม
ปรับเปลี่ยนให้
นี่ดีนะฮะที่ดีที่มันเป็นตอนกลางวันนะ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเราอยู่ดีๆ
<laughs> เป็นยังไงฮะ
ผมอยู่ในรถแล้วมันทำแบบนี้เนี่ย ผมจะบอกว่า พะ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 ผีครับ โอ้โห
ผีสิงเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
อ่านี่คือ complete ละนะครับรถก็จะเข้า
ครับ
P ให้ ทีนี้ก็เสร็จภารกิจเราก็แค่คว้าการ์ดลงรถปิดประตูไป
อืม
ก็คือไม่ต้องทำอะไรหลังจากนี้เลย
อืม
ก็จะระบบขับเคลื่อนทำงานนะครับ
โอ้โห
กลับมาดูกล้องอีกทีหนึ่งว่ามันตรงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ
อือหือ
กลางเลนเลย
กลางเลนเลยคือมันแม่นยิ่งกว่าเราอีกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จอดตรงกับเราอีก
คือ คือเราบางทีเราจอดตรงจริงนะ แต่มันอาจจะเฉียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี่คือแบบว่า
ครับ
โอ้โห ระยะระหว่างเส้น
ใช่ครับขนาด
ช่องจอดเนี่ย คือมัน มันพอดีเด๊ะเลย
ใช่ครับแล้วเหมือนเขาเซตค่า
โอ้โห
อี ซี ยู มาว่าให้ชิดทางเส้นด้านซ้ายมากกว่า เพื่อที่คนขับจะได้ลงสะดวกในกรณีคนขับมาคนเดียว
อืม
สังเกตเส้นว่าข้างคนขับจะเยอะกว่านิดนึง
อ๋อ โอเค
อืม อันนี้คือความฉลาดของเขานะครับ
โอ้โห ฉลาดมากเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้โห นี่ฮะ
ต้น
ZEEKR X
Flagship
Flagship บอกเลยนะครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
เหนือความคาดหมายฮะ แรง
ราคาจับต้องได้ครับ
เร้าใจ ราคาจับต้องได้นะครับ
ล้านสามหน่อยๆ
อ่า ช่วงล่างกำลังดีเลยนะครับ เกาะแล้วก็ในส่วนของการช่วยช่วยเหลือนะฮะ
ครับ
traction ในการเข้าโค้งอะไรนี่เยี่ยมมากนะครับ ก็ดูแล้วแล้วความหรูหราข้างใน
พรีเมียมนะ
พรีเมียมนะสวยงาม
พรีเมียมไหมครับ
อ่า ดี เอ็น เอ จากสวีเดน
ใช่ครับ
โอเค โอ้โหเยี่ยมครับ
ได้ครับโอเค
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะฮะที่
ก็ ขอบพระคุณเช่นกันครับ
ให้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับเอา
แนะนำนะครับ
ZEEKR X แล้วก็นั่งเป็นเพื่อนผมในช่วงของการขับขี่ผ่านคอร์ส
การขับขี่ นะครับ
นะ
test drive ไป
ก็ผมยกนิ้วให้ครับ